ครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ คุณผู้ชม ได้เดินหน้าขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครับ สู่การปฏิบัติจริงผ่านกระบวนการบูรณาการแผนสุขภาพ One Plan นะครับ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนครับ วันที่ 18 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาครับ ที่โรงแรมซูนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่น อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์สุรพร ลอยหา ประธานคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นได้เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัด และก็ขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพจังหวัด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 อุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ครับ เพื่อขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดอุบลราชธานี ในห้าประเด็นหลักได้แก่ ประเด็นการส่งเสริมการพัฒนาเด็กสมวัย ประเด็นการจัดการขยะและก็สิ่งปฏิกูล การเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เท่าทันสื่อในเด็กและก็เยาวชน การป้องกันปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งการประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมติสมัชชาสุขภาพ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด One Plan หนึ่งแผนเพื่อสุขภาวะคนอุบลนะครับ ซึ่งก็เป็นการบูรณาการแผนงานด้านสุขภาพของทุกส่วนในพื้นที่ ให้เป็นในทิศทางเดียวกัน ลดความซ้ำซ้อน และก็สามารถตอบโจทย์ปัญหาสุขภาวะของประชาชนได้ตรงจุด การมี One Plan นะครับ เฮ็ดให้เฮานี่ได้มองเห็นเป้าหมายร่วมกันทุกหน่วยงาน สามารถวางแผนและก็เฮ็ดงานประสานกันได้ดียิ่งขึ้น ทางด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม และก็คุณภาพชีวิตโดยรวมของพี่น้องประชาชน และเวทีดังกล่าวครับ ยังเป็นโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น การพัฒนาแนวทางการดำเนินงานในระดับพื้นที่ โดยคาดว่าภายในปีนี้ครับ จะสามารถจัดเฮ็ดแผนสุขภาพระดับจังหวัดฉบับใหม่ ที่เป็นฉบับบูรณาการอย่างแท้จริง และก็นำไปสู่การปฏิบัติที่จับต้องได้ในทุกๆอำเภอ สำหรับการประชุมขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพในเทื่อนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี ในการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงครับ